ฮอตฮอตฮอตมาจากนี่มาจากนี่ฟรีฮอตทูฮอตไม่ใช่ไม่ใช่ฮอตทูฮอตฮอตฟีก็มาฟีทูฮอตคือแซ่ฮอตฮอตทู้ฮอตฮอตเอาละฮอตทู้ฮอตฮอตจู้ฮอตฮอตจูฮอตฮอตทูฮอต